สวัสดีครับ ผมช่างสอง Yukifix สะพานควายครับ ที่พิกัดตั้งที่ร้านนะครับ จะอยู่ที่บริเวณนะครับ ระหว่างโรงพยาบาลเปาโลนะครับ กับ รถไฟฟ้า BTS สะพานควายนะครับ ที่ร้านงานโดยรวมหน้าที่โดยรวมของผมนะครับ ก็คือเป็นงานลอกซ่อมกระจกนะครับ ตั้งแต่ตัวเล็กจนถึงตัวใหญ่นะครับ ก็คือ Apple Watch นะครับไปถึง iPad Pro 12.9 นะครับ งานที่ร้านมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเป็นงานลอกซ่อมกระจกทั้งหมดนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ได้หมดครับโอเค แล้วก็ในส่วนของงานที่ร้านมีอะไรอีกนะครับ เป็นงานเปลี่ยนจอชุดนะครับ จอชุดเปลี่ยนแบตนะครับ เปลี่ยนจอฝาหลังทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ได้หมดครับ ความเชี่ยวชาญส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือในเรื่องของความละเอียดความสะอาดนะครับความเนี้ยบของงานนะครับ ก็คือต้องแจ้งลูกค้าตรงนี้เลยว่าต้องรอนานนิดนึงนะครับ แต่ว่าลูกค้าจะได้ชัวร์ๆแน่นอนนะครับ ก็คืองานที่เราทำนะครับ เป็นงานที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ต้องขออภัยลูกค้ามาตรงนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ สอบถามฟรียินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ